เลือกไม่ได้ ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย จึงไม่ใช่เราที่จะเลือกอะไรด้วยความเป็นตัวตน แต่เป็นการสะสมมาที่จะมีจิตเจตสิกที่จะเป็นไปอย่างนั้นอย่างนั้น จากการสนทนาธรรมที่กนกรัฐรีสอร์ทอัมพวา สมุทรสงคราม หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เกิดมาในโลกเลือกเกิดหรือเปล่าคะจะเป็นคนเนี้ย เลือกไม่ได้เลยเกิดมาแล้วเลือกที่จะให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้อีก เลือกตายได้ไหมคะ จะตายวันนั้นวันนี้ขอให้หลับตายไม่ต้องป่วยไข้เจ็บมากๆไปโรงพยาบาลโอดครวญร้องห่มร้องไห้ก็ไม่ได้เลยทักอย่างไม่รู้ว่าขณะต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นนั่นจึงจะเข้าใจความหมายของธรรมะสิ่งที่มีจริงไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาแล้วก็มีปัจจัยเกิด ห้ามไม่ให้เกิดไม่ได้เลยตราบใดที่มีเหตุที่จะให้เกิด ค่อยเบาใจไหมคะว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย กว่าจะจากเราเลือกเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นเลือกฉันทะเจตสิก ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาเลยทรงแสดงธรรมะโดยละเอียดโดยประการทั้งปวงนะคะแม้แต่จิตหนึ่งขณะ มีเจตสิกอะไรเกิดร่วมด้วยไม่ใช่เราที่เลือก ทำไมคนนี้เลือกสีแดงทำไมคนนั้นเลือกสีเขียวเป็นคนเลือก หรือว่าเป็นการสะสมมาที่พอใจในสิ่งนั้น ทำให้เกิดการที่จะต้องการสิ่งนั้นแต่ละหนึ่ง คือการฟังธรรมะจะข้ามผ่านไปเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยาวไม่ได้แต่ต้องเข้าใจแต่ละคำ แต่ละอย่างเช่นแม้แต่การเลือก เราเลือก หรือว่าสะสมมาที่จะพอใจที่จะต้องการสิ่งนั้นอย่างการทำกุศลเนี่ยก็มีหลายอย่างใช่ไหมคะการศึกษาธรรมะให้เข้าใจ เป็นกุศลแน่นอนเพราะเหตุว่าไม่เข้าใจต้องเป็นอกุศล กุศลในการที่จะช่วยเหลือเด็กนักเรียน กุศลในการที่จะช่วยคนชราคนยากไร้แล้วแต่ขณะนั้นใครเลือกต่างคนต่างทำตามการสะสมซึ่งทั้งหมดเป็นธรรมะ ถ้าสงสัยอะไรก็ศึกษาธรรมะแล้วก็จะได้ความกระจ่างว่าไม่ใช่เราแล้วเป็นอะไรเป็นธรรมะที่เป็นจิตหรือเป็นธรรมะที่เป็นเจตสิกแต่ละหนึ่งจนกว่าจะมีความมั่นคงว่านี่คือสิ่งที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ซึ่งคนอื่นรู้ไม่ได้แต่คนอื่นฟังได้แล้วก็ฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่ฟังด้วยความหวังว่าเราจะเป็นอย่างนั้นหรือจะทำอย่างนี้ซึ่งขณะนั้นก็โลภะความติดข้องไม่ใช่ปัญญา ถ้าไม่รู้ว่าขณะนี้มีสิ่งที่มีจริงๆแต่ไม่ใช่เราต้องฟังให้เข้าใจก่อนถึงจะรู้ว่าแม้เลือกขณะนั้นก็ไม่ใช่เรา แต่เป็นการสะสมมา แม้ได้ยินคำว่าธรรมะได้ยินคำว่าทุกอย่างที่มีจริงเป็นธรรมะแต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้ลึกลงไปถึงจิตที่จะมั่นคง ว่าทุกอย่างแม้แต่การที่มือจะเอื้อมไป เพราะอะไร ทำไมไปหยิบขนมแทนที่จะหยิบผลไม้เห็นไหมคะก็มีปัจจัยทั้งนั้นที่สะสมมา เลือกเกิดได้ไหม เลือกที่วันนี้จะไม่เจ็บ ไม่เห็นไม่ได้ยินได้ไหม ต้องตรง แค่นี้ยังไม่คิดและไปคิดเรื่องอื่น เราจะรู้ได้ยังไงในเมื่อขณะนี้กำลังมีสิ่งที่ให้รู้ได้ ให้เข้าใจได้ก็ไม่เข้าใจ ก่อนฟังพระธรรมนะคะเราเลือกพอฟังพระธรรมและอนัตตาแค่นี้พอไหม พอได้ยินคำว่าอนัตตาก็ศักดิ์สิทธิ์ไปเลยหรือว่าแล้วเป็นยังไงล่ะอนัตตานะอะไร ก็ต้องตอบไปอีกไม่ใช่เผินๆว่าตอบคำเดียวว่าอนัตตาอนัตตาอนัตตาและอะไรล่ะเห็นอนัตตาหรือ ได้ยินอนัตตาใช่ไหมต้องมีความละเอียดลึกซึ้งไปเรื่อยๆถึงจะมั่นคงว่าอนัตตาคือสามารถจะเข้าใจในความเป็นธรรมะซึ่งเป็นอนัตตาไม่ใช่เพียงแต่พูดว่าอนัตตา คนที่พูดอนัตตาแล้วโกรธได้ใช่ไหม หรือว่าพอพูดอนัตตาแล้วโกรธไม่ได้ทั้งๆที่พูดคำว่าอนัตตาก็โกรธแต่ว่าความเข้าใจอนัตตา ในขณะนั้นมีหรือเปล่าว่าแม้ลักษณะที่โกรธก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่พูดว่าอนัตตาแล้วพอโกรธ ขณะนั้นเป็นความเข้าใจอนัตตาหรือพูดได้แต่ความเข้าใจแค่ไหนพูดคำว่าอนัตตาแล้วเข้าใจอนัตตาอะไรบ้าง เห็นเนี่ยเข้าใจว่าเป็นอนัตตาแค่ไหนได้ยินเข้าใจว่าเป็นอนัตตาแค่ไหนกำลังโกรธเป็นอนัตตาแค่ไหนหรือว่าพูดคำว่าอนัตตาแต่เวลาโกรธไม่ได้เข้าใจลักษณะที่โกรธว่าไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นไม่ใช่เพียงแค่พูดนะคะแต่ต้องเป็นความเข้าใจที่มั่นคงว่าเข้าใจระดับไหนเลือกไม่ได้เลยถ้ากำลังโกรธเพราะมีเหตุที่จะต้องโกรธแต่ก็ฟังมาแล้วว่าเป็นอนัตตาขึ้นอยู่กับปัจจัยในขณะนั้นว่ามีความเข้าใจมั่นคงพอที่สามารถที่จะรู้ลักษณะที่โกรธในขณะนั้นว่านี่แหละนี่แหละอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ ไม่มีใครอยากโกรธแต่ว่าโกรธเกิดขึ้นแล้วและถ้ามีความเข้าใจที่มั่นคงนะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะไปฝืนตัวเองแต่ขณะนั้นเริ่มเข้าใจในสภาพที่ไม่ใช่เรา ที่เป็นความโกรธเพราะฉะนั้นกว่าจะเป็นความเข้าใจที่มั่นคงจริงๆไม่ใช่แค่พูด คำนี้ได้ยินมานานชาติก่อนอาจจะเคยได้ยิน ชาติก่อนๆโน้นก็คงจะได้ยินพอถึงชาตินี้ก็ได้ยินอีกแต่เวลาเห็นเป็นอนัตตาหรือเปล่าไม่ใช่เราจะไปบังคับให้มีความเข้าใจเห็นเดี๋ยวนี้พยายามให้เห็นว่าเป็นอนัตตาและแต่ว่าสะสมมามีปัจจัยที่จะเกิดแล้วก็เริ่มค่อยๆรู้ในธาตุที่กำลังเห็น โดยที่ว่าไม่ใช่เราที่จะไปพยายามทำ ก็เป็นสิ่งซึ่งละเอียดนะคะแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ตรงต่อธรรมะว่าการพูดหรือการเข้าใจว่าอนัตตาต้องมีสิ่งที่กำลังปรากฏและขณะนั้นนะคะจะรู้ได้ว่าเข้าใจในความเป็นอนัตตาของสิ่งนั้นหรือเปล่า